สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป.1 นักเรียนพกหนังสือเล่มนี้มาทุกคาบกันเลยใช่ไหมคะหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรนั่นเองค่ะ ค่ะในคาบที่ผ่านๆมานะคะนักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะคะซึ่งในคาบนี้นะคะครูเมย์จะมาทบทวนความรู้ทั้งหมดเลยค่ะที่นักเรียนได้เรียนผ่านมานะคะ โดยหัวข้อที่นักเรียนหรือว่าเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนผ่านมานะคะมีดังนี้ค่ะก็คือความหมายของวัตถุความหมายของวัสดุสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุวัตถุทำจากวัสดุชนิดใดบ้างแล้วก็การจัดกลุ่มวัสดุนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนักเรียนเราไปเข้าสู่เนื้อหาในการทบทวนความรู้ทั้งหมดกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ ความหมายของวัตถุกับความหมายของวัสดุก่อนนะคะนักเรียนนะคะช่วยครูเมย์ตอบหน่อยนะคะว่าวัตถุเนี่ยหมายถึงอะไร วัตถุนะคะนักเรียนไม่ใช่วัสดุวัตถุหมายถึงอะไร วัตถุนะคะก็คือ สิ่งของนะคะที่ ทำมาจาก วัสดุ ต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำวัตถุเนี่ยมาใช้งานหรือใช้เล่นได้นั่นเองค่ะ เราสามารถ นำ วัตถุ มา ใช้งาน หรือ ใช้เล่น ได้นะคะ เช่น ของเล่น แล้วก็ของใช้ นักเรียนลองช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างสิคะว่าของเล่นเนี่ยที่เราพบในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น เลโก้ หรือตัวต่อนะคะ ต่อมานะคะเป็นลูกโป่ง มีอะไรอีกคะ ตุ๊กตา ยกตัวอย่างมา แค่3ตัวอย่างพอก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของใช้ อันนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองช่วยครูเมย์ยกตัวอย่างสิคะ ของใช้ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนพกมาเรียนด้วย มีอะไรบ้าง มีกระเป๋า ดินสอ ยางลบ สมุด ดินสอสี ดินสอสีนะคะ เหล่านี้นะคะก็คือของใช้ค่ะ ต่อไปนะคะ ลองมาช่วยครูเมย์ตอบสิคะว่า แล้ววัสดุเนี่ยหมายถึงอะไร วัสดุนะคะนักเรียนหมายถึงอะไร ข้างล่างนี้นะคะ วัสดุนะคะก็คือ สิ่งที่เรา นำมา ใช้ทำอะไรคะนักเรียน ใช้ทำ ของเล่น และของใช้นั่นเองค่ะ และของใช้ ทวนอีกครั้งนะคะ วัสดุคือสิ่งที่เรานำมาใช้ทำของเล่นและของใช้ ซึ่งวัสดุเนี่ยมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ วัสดุ มีหลายชนิด เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน วัสดุที่เราเรียนมา อันแรกนะคะคือไม้ ต่อไปค่ะ โลหะ แก้ว กระดาษ พลาสติก ยาง เหล่านี้นะคะก็คือวัสดุนะคะ ตัวอย่างวัสดุที่ ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องตอบครูเมย์ให้ได้นะคะว่าสมบัติของวัสดุเนี่ยที่ใช้ทำวัตถุเนี่ย มีอะไรบ้าง เราลองไปช่วยกันทำ แบบฝึกหัดกันเลยค่ะ หัวข้อนะคะก็คือสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ ข้อแรกนะคะเขาบอกว่าวัสดุชิ้นนี้มีสมบัติอ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี เผาไหม้ได้ พอนักเรียนเห็นสมบัติเหล่านี้แล้ว นักเรียนนึกถึงวัสดุชนิดใดคะ อ่อนนุ่มนะคะ ดูดซับน้ำได้ เผาไหม้ได้ ดูดซับน้ำได้เนี่ยเป็นสมบัติเด่นของวัสดุชนิดใดคะ นั่นก็คือ ผ้านั่นเองค่ะ ผ้านะคะ มีสมบัติก็คืออ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ แล้วก็เผาไหม้ได้ค่ะ ข้อ2ค่ะ ฉีกขาดได้ง่าย ไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักเบา พอได้ยินสมบัติเหล่านี้แล้วเนี่ยนักเรียนนึกถึงวัสดุชนิดใดคะ ฉีกขาดได้ง่าย ไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่ายเนี่ย เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก กระดาษนั่นเองค่ะ กระดาษนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 3 ค่ะ เขาบอกว่าวัสดุชนิดนี้มีลักษณะอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นได้ดี กันน้ำได้ อ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นได้ดี กันน้ำได้ ยืดหยุ่นได้ดี เป็นสมบัติเด่นของวัสดุชนิดใดคะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือ ยางใช่ไหมคะ ผ่านมาแล้วนะคะ 3 ข้อ มีใครตอบถูกทุกข้อเลย ยกมือขึ้น เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่าวัสดุชนิดนี้มีลักษณะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น เป็นสนิมได้ ฟังอีกครั้งนึงนะคะ แข็ง ไม่ยืดหยุ่น เป็นสนิมได้ เป็นสนิมได้เนี่ย เป็นสมบัติเด่นของวัสดุชนิดใดคะนักเรียน เป็นสมบัติเด่นของวัสดุ ชนิดใดคะ นั่นก็คือ โลหะนั่นเองค่ะ โลหะเนี่ย เมื่อถูกน้ำหรือได้รับความชื้นเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะเกิดสนิมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ มีลักษณะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น เมื่อถูกน้ำนานๆจะผุ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แข็ง ไม่ยืดหยุ่น เมื่อถูกน้ำนานๆจะผุ ลักษณะเด่นก็คือ เมื่อถูกน้ำนานๆจะผุเนี่ย เป็นสมบัติของวัสดุชนิดใดคะ วัสดุชนิดนั้นคือ ไม้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม้ค่ะ เมื่อถูกน้ำนานๆเนี่ยก็จะผุนั่นเองค่ะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้นักเรียนตอบถูกกันหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 6 กันเลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ สมบัติของวัสดุชนิดใดที่มีลักษณะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น แข็ง ไม่ยืดหยุ่น เมื่อถูกกระแทกจะแตกง่าย ฟังอีกครั้งนึงนะคะ มีลักษณะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น เมื่อถูกกระแทกจะแตกง่าย นี่เลยค่ะ สมบัติเด่นของวัสดุก็คือ เมื่อถูกกระแทกจะแตกง่าย นักเรียนคิดว่าเป็นสมบัติของวัสดุชนิดใดคะ นั่นก็คือ แก้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือสมบัติของวัสดุก็คือเป็นประเภทแก้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 7 ค่ะ เขาบอกว่าสมบัติของวัสดุมีลักษณะแข็ง กันน้ำได้ดี ไม่ยืดหยุ่น แล้วก็ไม่นำความร้อน ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัสดุชนิดนี้มีลักษณะแข็ง กันน้ำได้ดี ไม่ยืดหยุ่น ไม่นำความร้อน นักเรียนพอจะคิดออกไหมคะว่าวัสดุชนิดใดที่มีสมบัติลักษณะนี้บ้าง นั่นก็คือ พลาสติกนั่นเองค่ะ พลาสติกนะคะ ที่มีสมบัติคือแข็งกันน้ำได้ดี ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ไม่นำความร้อนค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เขาถามว่าสมบัติใดที่มีไม่ใช่ค่ะ สมบัติของวัสดุชนิดใดนะคะ ที่มีลักษณะแข็ง ไม่ยืดหยุ่น แข็งนะคะ ไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักมาก ทนต่อความร้อน ฟังอีกครั้งนึงนะคะ ลักษณะก็คือแข็ง ไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักมาก แล้วก็ทนต่อความร้อนค่ะ นักเรียนพอจะคิดออกไหมคะว่า เหล่านี้คือสมบัติของวัสดุชนิดใด นั่นก็คือ หินใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสมบัติของหินนั่นเองค่ะ ก็คือแข็งไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักมาก แล้วก็ทนต่อความร้อนค่ะ ใครตอบสมบัติของวัสดุครบ แล้วก็ถูกต้องทั้ง 8 ข้อเลยคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนมีความรู้เรื่องสมบัติของวัสดุแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับวัตถุที่ใช้ทำวัสดุนะคะ จากที่นักเรียนเรียนมานะคะ นักเรียนจะพบว่านะคะ วัตถุเนี่ยสามารถทำจากวัสดุชนิดเดียวก็ได้ หรือทำจากวัสดุหลายชนิดประกอบกันก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะหลายชนิดประกอบกัน อันนี้นะคะเป็นชนิดเดียว เราลองมาดูนะคะ ภาพตัวอย่างของวัตถุที่ครูมียกตัวอย่างมานะคะ อันแรกนะคะ วัตถุที่ทำจากวัสดุชนิดเดียว อันนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกใช่ไหมคะ เก้าอี้พลาสติกทำมาจากพลาสติกนั่นเองค่ะทำมาจากพลาสติกนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพสมุดนะคะ สมุดเนี่ยทำมาจากอะไรคะนักเรียนทำจากกระดาษ อันต่อไปนะคะ สีแดงๆอันนี้ก็คือแก้วน้ำ แก้วน้ำอันนี้นะคะทำจากดินเหนียว ดินเหนียวนะคะ อันสุดท้ายนะคะ อันนี้คือธนบัตรนะคะ หรือว่าเงินนะคะทำจากกระดาษ สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือเป็นวัตถุทำจากวัสดุชนิดเดียวค่ะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูนะคะ วัตถุทำจากวัสดุหลายชนิดประกอบกันค่ะ เริ่มที่อันแรกนะคะก็คือกระเป๋า กระเป๋าเนี่ยตัวกระเป๋าทำจากอันนี้คือตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ สายสะพายเนี่ยทำจากผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีซิปอยู่นะคะ ซิปก็คือทำจาก โลหะนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะตัวกระเป๋านะคะจะทำจากผ้านะคะ ส่วนซิปเนี่ยจะทำจากโลหะค่ะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็คือตุ๊กตา ตัวตุ๊กตาเนี่ยทำจาก ผ้านะคะ ส่วนตาของน้องตุ๊กตาตรงนี้เนี่ยค่ะทำจาก พลาสติก ดังนั้นนะคะตุ๊กตานะคะก็จะทำจากผ้าแล้วก็พลาสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะรองเท้า ตัวรองเท้านะคะกับเชือกตรงนี้นะคะก็ทำจากผ้า ส่วนหัวรองเท้าตรงนี้นะคะกับพื้นรองเท้านะคะจะทำจากยาง แล้วก็นักเรียนเห็นรูตรงนี้ไหมคะรูที่ใช้ร้อยเชือกรองเท้านะคะก็จะทำจากโลหะค่ะ ดังนั้นนะคะรองเท้านะคะก็จะทำจากผ้าจากยางแล้วก็จะทำจากโลหะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูกางเกงค่ะ กางเกงนะคะตัวกางเกงนะคะอันนี้คือตัวกางเกงเนาะ ตัวกางเกงเนี่ยทำจาก ผ้า กระดุมกับซิปตรงนี้นะคะทำจากโลหะค่ะ ดังนั้นนะคะกางเกงนะคะก็จะทำจากผ้าแล้วก็โลหะประกอบกันขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์นะคะมีตัวอย่างวัตถุ2วัตถุนะคะมาให้ เด็กๆนะคะหรือว่านักเรียนนะคะช่วยกัน จำแนกนะคะว่าทำจากวัสดุชนิดเดียวหรือวัสดุหลายชนิดประกอบกันแล้วถ้าทำจากวัสดุหลายชนิดประกอบกันเนี่ยทำจากวัสดุชนิดอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มีภาพ2ภาพนะคะภาพแรกนะคะเป็นตะกร้า ภาพที่2เป็นเก้าอี้ นักเรียนช่วยครูเมย์ตอบสิคะว่าตะกร้าเนี่ยทำจากวัสดุชนิดเดียวหรือหลายชนิดประกอบกันคะ ตะกร้าทำจากวัสดุ ชนิดเดียว แล้วเก้าอี้ล่ะคะทำจากวัสดุ หลายชนิดประกอบกันใช่ไหมคะ เราลองมาดูสิคะว่าตะกร้าเนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดตะกร้าทำจาก พลาสติกนะคะ ด้ามจับตรงนี้ก็ทำจากพลาสติก ตัวตะกร้าตรงนี้ก็ทำจากพลาสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูที่เก้าอี้สิคะว่าเก้าอี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดบ้าง พนักพิงเก้าอี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่วางแขนหรือว่าที่ใช้เขียนตรงนี้ แล้วก็ที่สำหรับนั่งตรงนี้นะคะทำจาก ไม้ นะคะ ส่วนโครงของเก้าอี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ทำจาก โลหะนั่นเองค่ะ ซึ่งไม้กับโลหะนะคะ มีสมบัติหรือลักษณะที่เหมือนกันก็คือ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ส่วนพลาสติกที่ใช้ทำตะกร้านะคะ อันนี้นะคะ มีสมบัติก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็สามารถทำให้เกิดสีสันที่สวยงามได้หลากหลายสีสันด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะคะ ก็คือการจัดกลุ่มวัสดุค่ะ โดยการจัดกลุ่มวัสดุเนี่ย เราจะต้องใช้เกณฑ์นะคะ ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัสดุนะคะ ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัสดุเนี่ย มีหลายเกณฑ์ด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกนะคะ อันนี้ก็คือ รูปร่าง นะคะ ที่ยกตัวอย่างก็คือเป็นวงกลมกับรูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเกณฑ์ของสี ก็คือสีต่างๆนะคะ ในที่ยกตัวอย่างมานี้ก็คือสีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีอื่นๆอีกนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 3 ค่ะ ก็คือขนาดนะคะ ที่ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ อันที่ 4 นะคะเป็นพื้นผิวนะคะ พื้นผิวก็คือพื้นผิวเรียบ แล้วก็พื้นผิวไม่เรียบนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือความแข็งนะคะ ก็คือมีลักษณะแข็ง แล้วก็มีลักษณะไม่แข็งหรือว่าเรียกว่าอ่อนนุ่มนั่นเองค่ะ เหล่านี้นะคะก็คือเกณฑ์ที่ใช้จัดกลุ่มวัสดุค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะ ของเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาทั้งหมดนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุนะคะ โดยทบทวนได้จากหนังสือวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 ของอักษรค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education